ก็ทั้งแบบทำคอนเทนต์ใส่ชุดตุ๊กตาเอยอะไรเอยใส่ชุดอ่าวใหญ่
อืม อืม
คือหาทุกวิถีทางจนแบบว่าสุดท้ายแล้วมันเจ็ดแสนแตกเราก็เลยแบบ
อืม
happy แล้วก็ภูมิใจมากๆก็ร้องไห้ไปเลยค่ะวันนั้น
อืม ไผ่หลิวจ๋าพูดถึงความรู้สึกหน่อยทำยอดแตกรู้สึกไงบ้าง
โอ้ยอยากบอกเลยว่าภูมิใจกับตัวเองมากๆ เพราะว่าวันแรกที่บอสณวัฒน์กล่าว
อืม อืม
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทำยอดถึงเจ็ดแสน
อืม
หนูคิดเลยนะว่า เจ็ดพัน หนูจะถึงไหมเนาะ
เออ
<laughs> ใช่แต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆ แล้วก็จริงๆจากการไลฟ์พี่หลิวไม่ได้ไม่ได้แบบว่าขายแต่รอบไม่ได้ยอดเยอะค่ะ แต่ว่าอาศัยจากความขยันที่ไลฟ์เช้าเที่ยงเย็นเอา
อืม อืม
แล้วก็เก็บเล็กเก็บน้อยไม่ไม่หมิ่นเงินน้อยค่ะ
อืม อืมและเห็นว่าก่อนจะแตกนี่ก็คือน้ำตาร่วงกันด้วยนะ
ใช่ ใช่ก็คือแบบสู้กันมากับ พี ดี ด้วยความที่หนูอะเอา พี ดี มาไลฟ์ด้วยใช่ก็ทั้งแบบทำคอนเทนต์ใส่ชุดตุ๊กตาเอยอะไรเอยใส่ชุดอ่าวใหญ่
อืม อืม อืม
คือหาทุกวิถีทางจนแบบว่าสุดท้ายแล้วมันเจ็ดแสนแตกเราก็เลยแบบ
อืม
happy แล้วก็ภูมิใจมากๆก็ร้องไห้ไปเลยค่ะวันนั้น
อืม แอบเห็นพี่ดีเขาบอกว่าเขาก็ช่วยเราซื้อนะแต่แค่แปดกระปุก
ใช่ <laughs> พี่ดีเขาก็ช่วยแต่ว่าแบบก็เท่านั้นคือสิ่งที่หนูภูมิใจกันมากๆเลยก็คือเรามาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราเองทั้งสองคนโดยที่
<laughs> อืม
พวกเราแบบพยายามกันเองใช่พยายามไลฟ์พยายามขายใช้ความขยันของเรา
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วพอมันสำเร็จแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ก็คือแบบอย่างที่เห็นเลยอย่างที่ทุกคนเห็นตามรูปตามคลิปเลยก็คือร้องไห้คือภูมิใจมากๆเพราะหนูรู้สึกว่าคือถ้าทำได้มันคือครั้งหนึ่งในชีวิตที่
อืม
แค่สองอาทิตย์สามารถหาตังค์ได้เจ็ดแสนบาท
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งชีวิตปกติหนูอะไม่ได้แบบว่าอาทิตย์หนึ่งหาตังค์ได้แสนหนึ่งคือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่จนมาแบบเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะไลฟ์แล้วขายของได้แบบได้เงินหลักแสนขนาดนี้ก็
อืม
จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าขายของในออนไลน์ไหม
ภูมิใจกับตัวเองค่ะ
อืม
แค่แบบโพสต์ขายรีวิวเฉยๆแต่ว่าไม่เคยไลฟ์สดขายมาก่อนค่ะนี่คือครั้งแรก
อืม
ใช่ครั้งแรกเลย
ความรู้สึกเออ
ได้เทคนิคอะไรยังไงบ้างตอนขายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะหลังจากขายเราก็รู้ว่าลูกค้าเขาชอบอะไรเขาอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนแบบอยากให้เราขายแบบไหนต้อง hard sell แบบไหนแต่ละแอปต้องแบบว่าขายแบบไหนทำยังไงพูดยังไงก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็รู้สึกว่าได้พัฒนาการพูดของตัวเองมากขึ้นค่ะ
มีความกดดันมันไผ่หลิวเพราะว่าเพื่อนก็แตกแตกแล้วเราก็
อืม
ถามว่ากดดันไหม วันวันวันที่สิบห้าที่บอสเข้ามาเมนว่าเนี่ยขอให้ยอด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 ได้เจ็ดแสนภายในห้าทุ่มจะพาไปทานข้าวพาไปกินติ่มซำอ่ะตอนนั้นหนูถึงกดดันหนูแบบอุ้ยหนูต้องได้แล้วนะเพราะว่าหนูพยายามมาหลายวันมากแล้วแบบวันนี้คือวันสุดท้ายวันที่สิบห้าที่หนูจะได้ถ้าเกิดหนูทำได้หนูจะได้ไปทานข้าวหนูก็เลยแบบ
อืม เออ อืม
แอบกดดันนิดนึงแต่ก็สู้เต็มที่แล้วก็จนเจ็ดแสนแตกค่ะ
เห็นบอกว่าพีดี
แล้วพอได้ไปทานเออแล้วพอไปได้ทานข้าวแล้วได้เจอกับบอสบอสได้มีแนะนำเทคนิคหรือพูดอะไรกับเราเพิ่มเติมไหมคะ
ก็บอสมีส่วนใหญ่เป็นถามคำถามมากกว่าว่า
อืม
เหมือนในเชิงทำความรู้จักค่ะว่าอายุเท่าไหร่มาจากไหนพ่อแม่ใครเป็นใครเป็นเวียดนามมีแฟนคลับเวียดนามไหมมีด้อมเวียดนามไหมไหนลองพูดเวียดนามซิแล้วก็มีแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะอะไรเบื้องต้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือตรงที่บอสเคยบอกว่าหนูต้องปรับตรงไหนหนูก็ปรับไปแล้วเรียบร้อยก็เลยไม่มีอะไรที่ให้คำแนะนำเพิ่ม
อืม
เขาบอกว่าต้องให้เราปรับอะไรเพิ่มหรือบอกว่าโอเคแล้วดีแล้วบ้าง
บอสบอกบอสบอกว่าโอเคแล้วค่ะใช่ก็เลย
ก็คือเดี๋ยวเวียดนามเตรียมลุกเป็นไฟแน่นอนถ้าไผ่หลิวไป
ใช่ใช่ก็คือแบบว่าเดี๋ยวไปที่เวียดนามแล้วก็รอไปเจอแฟนๆเวียดนามแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากันเยอะไหมเพราะว่ามันชุลหุกกันมากเลยใช่ค่ะ
บอกว่าแฟนเวียดนามก็รอเจอเราแล้วอะไรอย่าง
ใช่เตรียมเตรียมรอเจอเราแล
ใช
เงี้ย
้ว
่ ใช่ค่ะ
อืมแอบตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเอาจริงๆ คุณพ่อเป็นคนเวียดนามก็จริงแต่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่หนูได้ไปบ้านเกิดของคุณพ่อใช
เราได้แบบฝึกพูดภาษาเวียดนามบ้าง
่ มีฝึกบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่เก่งยังไม่เก่งเท่าไหร่ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เราจะมีเตรียมอะไรไปแบบไปฝากแฟนๆเขาเวียดนามด้วยไหม
คือหนูกำลังคิดว่าหนูอยากเอายาดมไปฝากเขา
เออ
อ๋อ signature คนไทยไงใช
เออเออ่ ทำไมไม่เอาน้ำพริกปลาสลิดไปล่ะ
อุ้ยต้องหลายกระป๋องเลยนะ <laughs> หนูต้องเหมาแบบเออ
แปดกระป๋อง
เออ
ต้องหลายแบบกระปุกเลยอะต้องเอาแบบกระเป๋าสักแบบ สี่สิบโลอย่างเงี้ยอืม
เออ อ่ะมาถึงความพร้อมของเราเดี๋ยววันที่สามจะต้องมีการเข้าบ้านอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะ
เตรียมเม็ดกลเม็ดเด็ดพายอะไรที่แบบว่าเฮ้ยฉันมารอบนี้ฉันต้องปัวปังแล้วต้องเป็นที่พูดถึงแน่นอน
ก็คือวันที่สามอยากให้ทุกคนรอติดตามเลยเพราะว่าตอนนี้มีคอนเซปต์ไปแล้วค่ะว่า
อืม
จะเปิดตัววันที่สามยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามแล้วก็ ไม่อยาก spoil spoil ไม่ได้เนาะก็ฝากทุกคนรอติดตามเท่านั้นวันที่สามแล้วก็ใครที่อยู่ทางบ้านนะคะอยากมาส่งก็มาหาหนูได้นะคะมาส่งกันได้ค่ะ
เอ อ อืมแต่แอบเห็นพี่ดีเขาแอบ spoil อยู่นะเขาบอกว่าเนี่ยชุดเอ่อชาติพันธุ์เนี่ยคอนโดสองชั้นอยู่ไม่ได้นะชุดน่ะ
โอ้ยด้วยความที่ เครื่องหัวมันยาวอ่
เอ
อ่
าเครื่องหัวมัน
อ
า
ยาวแต่ว่าตอนนี้ก็แบบก็อุบไปแค่นี้
คือ
เออ
คือลองแล้วเดินได้คล่องตัว
<laughs> ยังเดินไม่คล่องเท่าไหร่ <laughs> ดูเหมือนแบบ
เอ
เอ
<laughs>
อ
อ
ใช่แต่ก็ต้องฝึกกันไปค่ะ
อืมแล้วจากดราม่าที่ผ่านๆมาที่หลายๆครั้งที่แฟนนางงามจะบอกว่าเราเนี่ยสวยเวลายืนคนเดียวหรือว่าบางทีพอไปยืนถ่ายรวมแล้วเราจมเนี่ยตอนเนี้ยเราได้มีการปรับแก้หรืออะไรเพิ่มเติมในส่วนตัว
หลังจากที่เห็นตรงนั้นไปก็คือรู้สึกว่า ปรับปรับปรับอย่างดีขึ้นมากๆเลยค่ะและหลายหลายหลายคนก็ออกมาบอกแล้วว่าแบบไผ่หลิวมีการพัฒนาที่ดีขึ้นมากๆในเรื่องของการโพสต์
อืม อืม อืม
ในเรื่องของการที่ยืนคนเดียวแล้วยืนกับเพื่อนแล้วไม่จมแล้วอ่าแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรกับการที่บอกว่ายืนคนเดียวแล้วสวยกว่าหรืออะไรเพราะว่าก็สวยอยู่แล้วอ่ะเนาะแม่ <laughs>
อืม อืม เออเหมือนตอนนี้เราก็เข้มแข็งขึ้น
ใช่ก็คือหลังจากผ่านดราม่าตรงนั้นมาก็กลายเป็นคนเข้มแข็งขึ้นเยอะเลยค่ะใช่
อืมจะไม่มีนางผ้าห่มแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะตอนนี้ strong เท่านั้นขอแบบเป็นตัวเองและ happy ที่สุดแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีก็พอแล้วค่ะ
อ่ะขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ก็อยากบอกทุกคนนะคะว่าวันที่สามเมษายนอย่าลืมมาส่งไผ่หลิวนะคะแล้วก็ใครยังไม่เข้าด้อมเตรียมตัวไปเข้าด้อมได้นะคะ